มารับ กาแฟ กระตุ้นเลย
เนี่ยมันจะช็อกเข้าไปใหญ่
เครื่องดื่มก็อัดจนเบลอมาแล้ว ให้เสื้อตัวไม่ใช่ตรงร้อนน่ารักแขนยาว เสื้อเสื้อคนทำนา
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับปรึกษาวางแผนนะครับ ของทีมผู้ใหญ่ ว่าจะไปค้นหาที่ไหนนะ วันนี้
อีกสักครู่ ก็จะให้พิเชษนะครับนำทีมออกค้นหาอีก ไปพวกเราเตรียมหามีดหาไม้ไปช่วยวันนี้ วันนี้เราจะช่วยแล้ววันนี้
ลูกทีมผมก็เหลือน้อยลง
น้อยลงแล้วเนาะพ่อกันหมดแล้วเนาะ ก็คงจะเป็นพวกเราแล้วครับเนี่ย
พาแจ็คไปได้ดอกไม้สี่ห้าหน่อ ได้ไหนได้ก่อนแล้วเต็ม
กอเดียว
ตอนนี้
ไม่หลอกเราไปหากอไผ่อยู่ริมคลองเอ๊ะเสียงคุ้นๆจริง
ผมว่าฝังดินฝังดินนี่หรือเปล่าเราขุดขึ้นมาฝังหรือเปล่า
ฝังดินฝังดิน
ได้ขุดขึ้นมาก็ฝังดินเหมือนกันนะ
ใช่ แรกๆอ่ะผมว่า
เฮ้ยแต่แต่แรกๆไม่มีรอยขุดผมเช็คหมดแล้ว ก่อนที่จะเอาไม
ไม่มีไม่มีรอยใหม่
มาวางไม่มี
ไม่มีรอยใหม่เลย
ไม่มีรอยแหวกรอยขุดไอ้คันว่าจะจะมาแหวกแล้วก็ขุดแล้วก็เอาแหวกกลับเนี่ยคือไม่มียังไงมันต้องมีเศษดินขุดใหม่
ใช่ต้องมีร่องรอย
แต่นี่ไงถ้าเกิดว่ามันโยนทิ้งตรงนั้นจริงถ้ามันติดขี้เลนอยู่แล้ว
ของเรา
ใส่ได้ไหม
ตักขึ้นมา
ใส่เอ็ม
เฮ้ยเจ้าโมฮอมนี่หว่า
แกะเลยแขนยาว
ใส่ได้
แกะดูเลย ลอง
ไม่ได้ให้ตะพวงใช่ไหม
เราดูที่ว่าวันนี้ จะค้นหาตรงไหนอะไรยังไงจะเจอตรงไหนไหม การบอกเล่าของหมอผี เมืองชัยนาท
แต่ไอ้หนามันชอบใส่
ผีคนดัง
แต่ใส่ไม่ได้เดี๋ยวให้หนูนามา
ได้ใส่ใหญ่
โทรมา
ใหญ่
บอกกับผู้ใหญ่นะไลน์มาบอกฟังเสียง
ใส่อะไรดู
ก็รู้นะครับว่าแกน่าจะจริงจังมากเลยเรื่องคู่
เอ็ม ลอง
ห้ามบอกว่าเขาเป็นใครด้วยเนาะ รู้แค่นี้พอนะ ถึงเมืองชัยนาท
ดี
เตรียมตัวที่จะออกเดินทางค้นหาอีกแล้ว เดินทางไกลหน่อยวันนี้
คนสุดข่าวอ่ะเสียมอฮอมนะครับผู้ใหญ่เอามาให้พี่เชษฐ์นะ
ของใหม่ ใส่เลยนั่นไม่ร้อน
อือหือนี่ไอตัวร้อนเลยตัวพาผมร้อนเลย ทับมันเข้าไป
เข้ามาเข้ามา ดีเดียว
เดินขี้แตกเลยนะผู้ใหญ่ พูดถึงเส้นทางที่ผู้ใหญ่ไป
คนหนึ่งอยู่อีสานเหนือ อีสานใต้คนหนึ่งอยู่ภาคใต้เนี่ยเจอกันที่ไหนนะ
เจอกันที่บ้านครับ
เจอกันที่บ้าน
ครับผม
เหรอ ไปพบรักกันอยู่ที่บ้านเหรอบ้านบ้านกัปตันว่าไงเขาไปทำงานที่ที่ภาคใต้ไหม
บ้านบ้านเขาครับ
บ้านเขา
ใช่
แล้วเราไปทำอะไรที่บ้านเขา
ไปหาเขาครับ
อ๋อแสดงว่ารู้จักกันผ่านเฟซมาก่อน
เปล่าครับ เห็นแล้วก็ไปหาถึงบ้านเลยครับ
สี่หกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง
เนอะ
ครับผม
แล้วเขารู้จักเราเหรอ
มันตัดยากอยู่
เขาไม่รู้จักครับ แต่เราอยากรู้จักเขา
ก็เลยไปขอเฟซขอไลน์เขามา
ใช่
ศูนย์ศูนย์หก
หลังจากนั้นเนี่ยสานต่อความสัมพันธ์ยังไง
อ๋อ เรื่องมันยาวครับ
อืม
อืมข้อมูลใหม่มา
ถูกว่าไอเพชรต่อ ศูนย์ศูนย์หก หกศูนย์สี่
อยู่ไหน
ลงลงร้านป่ะ
ดูบรรยากาศไปเรื่อยครับวันนี้
เปล่าจะชวนมานั่งต้นมะขามเป็นเพื่อนหน่อยอายกล้อง คนที่อยู่กับพี่กอบนะพี่จะขึ้น เข้ามาออกเพี่ออกมาจากป่า
มีแต่น้ำเปล่าซื้อมาด้วย
ซื้อมาด้วยสี่ขวด
มีแต่น้ำเปล่า
นี่ก็เป็นบรรยากาศครับพี่น้อง การค้นหายังคงดำเนินต่อไปเนาะ จะไปไหนจุดไหนเรามาดูกัน
ร้านค้าบ้าน บ้านนิติ ร้านใจแหก็เย็น
อะไรเพชรอะ ไอ้เพชรอะ
นี่ไงนี่ไง
ให้แปลน้ำไหมแปล
เอาน้ำบ้านสารวัตรมาให้ผู้ใหญ่ประกอบหนึ่งแพ็ค
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้มีประเด็นอะไรเรารอดู
ถ้า เอาก็คานไปก็ได้
นะ
ผู้ประกอบรอที่ต้นมะขามอ่ะ
ว่า การค้นหา
พอดีผมอยู่ในป่าไง
จะ เป็นอย่างไรนะ อ๋อ นี่ต้นมะขามนะ ต้นใหญ่เลยสองต้นเนี่ย โอ้โหมะขามอะไรเนี่ย
ยางรั่วครับยางรั่ว
ต้น น่าจะปลูกหลายปีแล้ว ต้นใหญ่เลยมะขามฮะ
ไม่นั่งก่อนเมื่อยนั่งก่อนเดี๋ยวค่อยไป
ครับผม ใจเย็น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 
เดี๋ยวรอกันเพื่อจะ
ให้ผู้ใหญ่เติมน้ำเติมอะไรก่อน
เพื่อจะคิดอะไรออก
ครับ
สอง
ทางนู้นตะวันออก
อ่ะยังไงขอให้เจอครับ ทุกอย่างถ้ามีเบาะแสทุกอย่างถ้ามีข้อสงสัยก็ก็จะหาครับ อย่างวันนี้ก็มีหมอดูทักผู้ใหญ่ แจ้งมาทางเบอร์โทรเนาะ หลายๆท่านนะ
มันมีมันขึ้นน้ำลง
เด็กอาจจะโดนฝังอยู่ริมน้ำนะครับ
ไอ้ที่มันติดชายทะเล
ก็
ได้นะพี่ใหญ่
พากัน ค้นหาหลุมริมน้ำนะครับ
แวกแบบนั้นเลยถ้าสมมติว่า
ประมาณนั้น
สมมติว่ามันไปอยู่ข้างใต้ผักตบชวาซึ่งมันดันไม่ขึ้นเนี่ยนะคือมันลอยอยู่นะถ้าสมมติเราไปแหวกผักตบเนี้ยพอมันแตกปุ๊บเนี่ย ถ้ามันมีมันอาจจะมีกลิ่นมีอะไรก็ได้ ข่าวหายเมื่อวานว่า สภาพนั้นต้องเจออยู่ใต้มันเจอแน่ มันต้องแหวกให้แตกกลางกอมาเลยเดี๋ยวพอมันขยับขยับถ้าสมมติว่ามีติดอยู่กลิ่นยังไงก็ต้องออก ถ้ามันไม่มีอะไรไปกวนมันก็นิ่งอยู่งั้นแหละมันก็ ไม่มีกลิ่น ไอเราก็ลืมเลยมา
ดูก่อนเลยขึ้นมา ยังไม่ได้ตรวจสอบ
เอาเอากล้องมาลูก นี่มา
เหรอครับ มีครับ ทำไมให้ทำอะไรเนี่ย
ขอบคุณกำลังใจครับ
ผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่พาไป
การค้นหายังคงดำเนินต่อไปเนาะวันนี้ บรรยากาศร้อนๆนะอากาศ
ก็ไม่ไม่ได้ลงเดินเท้าเอาดูล้อๆเช้าๆเอา
ยังไงฝากสนับสนุนสินค้าเป็นกำลังใจกับช่องเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์แก้ปวดเมื่อยนะครับตรามานาเนาะขวดละสามร้อยบาทนะสเปรย์บุริมแก้ปวดเมื่อยนะสมุนไพรจีนขวดละสามร้อยบาทนะ
ทำอะไร
ซื้อหกขวดแถมหนึ่งขวดนะซื้อสิบสองขวดแถมสามขวดนะ นะฝากเป็นกำลังใจกับช่องด้วยนะครับ นะฮะ ติดต่อที่เบอร์โทรหรือใต้คลิปได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เจ็ด สอง เจ็ด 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 นะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เจ็ด สอง เจ็ด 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 นะสเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อยนะครับเคล็ดขัดยอกนะพี่น้องเด้อนะ นะมีขายที่ Lazada นะ มีขายที่ Shopee
ยังยังเลยเขายังไม่โทรแจ้งอะไรมาเลย
อ่ะมีความคืบหน้ายังไงก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันเหมือนเช่นเคย นะครับวันนี้มาตามข่าวเด็กหายที่บ้านคลองท่อเนาะ ตำบล ศิลามูลนะ อำเภอ บางเลนจังหวัดนครปฐมครับ